ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมา อาสอนนะครับลุ้นหรือว่าร่วมกิจกรรมของทาง True Money Wallet กันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่ากิจกรรมของ True Money Wallet วันนี้นะครับจะมีอะไรให้เราร่วมบ้างนะครับก็ สำหรับวันนี้เนาะก็เวลาที่เราตัดเข้ามาในแอป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือให้เราเนี่ยอยู่ในหน้าหลักหน้าโฮมนะครับแล้วก็ ให้เรานะครับเลื่อนมาเนาะเราจะเห็นกิจกรรมต้อนรับปีเสือแจกโชค ห้าหมื่น บาทรวมกว่า ห้าร้อย รางวัลนะครับก็ ให้เรากดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็เล่นฟรีนะครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเนาะแล้วก็สำหรับตัวกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ยังเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ สอง วันกับอีก หก ชั่วโมงนะครับและเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ ยังไม่ได้มาทำกิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาทำเนาะตรงนี้มันก็ เป็นการร่วมสนุกนะครับเพื่อรับของรางวัลง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้เงินสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับโอเคคราวนี้นะครับในการร่วมสนุกเนี่ยก็ ให้เรานะครับเลือกรางวัลเนาะ เออมันจะมีรางวัลทั้งหมดสามชิ้นนะครับเราก็เลือกได้สามชิ้นเลยนะครับจากนั้นก็ทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์นะครับไปทำเบอร์ที่เขามีให้ให้นะครับจากนั้นก็พอเราโอนไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนมาหนึ่งสตางค์นะครับก็ตรงนี้ไม่เสียเงินเนาะแล้วก็รอประกาศผลนะครับวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะครับก็ ตอน สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นนะครับก็มารอลุ้นกันเนาะว่าเราเนี่ย จะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับ รางวัลนะครับอย่างที่บอกมีสามแบบนะครับก็ให้เราเนี่ย กดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตแคปไว้ก่อนนะครับอ่ะเรากดไปเลยนะครับกดโอนหนึ่งสตางค์ตรงนี้นะครับ อ่ะกดโอนเพื่อลุ้นรางวัลต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกด transfer ได้เลยนะครับแล้วก็ กด confirm นะครับแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ กดดันไปเลยนะครับจากนั้นนะครับก็ ให้เรานะครับกด ปิดไปนะครับแล้วก็มาทำ อ่าที่เหลือด้วยนะครับก็กดเข้าไปที่กิจกรรมเดิมนะครับแล้วก็ ให้เราเนี่ยมากดโอนเงินหนึ่งสตางค์ตรงนี้นะครับในรอบห้าร้อยเนาะก็กดไปนะครับ ก็กดโอนเงินเพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับกด transfer นะครับกด confirm แค่นี้เนาะแล้วก็รอเขานี่เรียบร้อยนะครับก็กดดันไปนะครับจากนั้นก็ ให้เราเนี่ยกลับเข้ามาที่กิจกรรมเดิมเหมือนเดิมนะครับต้อนรับปีเสือแจกโชค ห้าหมื่น บาทก็ ไปทำอีกห้าสิบ บาทที่เหลือนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนาะได้รับรางวัลกันละกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมาจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet กันอีกเหมือนเดิมนะครับรวมถึงแนะนำเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันในการหาเงินฟรีเนาะกับช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด ปุ่มแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปหรือว่าแจก True Money Wallet นะครับเพื่อนๆจะได้เข้ามารับทันเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ